สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fact and Future Economics เศรษฐกิจจริงเทรนด์อนาคตครับ วันนี้อยู่กับผมอมิตรนพอนันต์หุยเดชครับ
และผมไปนันทพงศ์บรรทุศักดิ์ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาคุยถึงประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนแรงมากที่สุดในเดือนเมษายนของเราครับ ซึ่งก็คือประเด็นที่ทางสหรัฐอเมริกา โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ขึ้นภาษีทุกประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยครับผมที่เราก็โดนภาษี 36% ซึ่งวันนี้จะมาดูกันครับว่าการขึ้นภาษีเนี้ยมันเกิดจากอะไร แล้วประเทศเราอะครับมีดุลการค้ากับอเมริกาเป็นยังไงบ้าง เศรษฐกิจของเราอะครับมันพึ่งพาการส่งออกแค่ไหน แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับผม เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับพี่ไปที่คำถามแรกนะครับว่าโอเคเรารู้แล้วว่าตอนนี้เขาขึ้นภาษีเรา
ครับ
36%
ครับ
ตัวเลข 36% นี้มาจากไหนครับพี่ไป
ครับก็ก่อนเราเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาเรียกภาษีตัวนี้ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเรียกทางสหรัฐอเมริกาเรียกว่า reciprocal tariff นะครับ
โอเค
reciprocal tariff เนี่ยเป็นการเอาตัว trade deficit หรือสิ่งที่เกินดุลการค้าของสหรัฐเนี่ยหารด้วย กับสิ่งที่สหรัฐนำเข้าในปีนั้นนะครับแล้วก็หารด้วย2อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นภาษีที่เขาเก็บกับเรา
โอเค
อย่างกรณีของเราประเทศไทยเนี่ย เรามีการเกินดุลการค้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ราวประมาณ 72% จากสิ่งที่เขาคำนวณขึ้นมานะครับเมื่อหาร2แล้วเนี่ยมันก็ตกอยู่ที่ 36% นะครับ
โอเคครับ
ซึ่งในขณะเดียวกันเมื่อเราไปเทียบประเทศเพื่อนบ้านอย่างฝั่งที่เป็นกัมพูชาลาวเวียดนามเนี่ยกลุ่มนี้โดนไปประมาณ 90% และหาร2แล้วเหลือ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าสูงกว่าบ้านเราแต่อีกประเทศหนึ่งที่เราน่าสนใจก็คือฝั่งจีน
โอเค ครับ
จีนจริงๆเนี่ยต้นทางตอนแรกเนี่ยเขาโดนไป 34%
ครับผม
นะครับแต่ณวันนี้เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเขามีการตอบโต้ไปกับตอบโต้กันมาเนี่ยตอนนี้จีนขึ้นไปแล้วทั้งหมดที่
โอเค
125% นะครับก็ถือว่ายังไม่จบและซึ่งการเจรจาระหว่างกัน2ประเทศนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้เริ่มคุยกันนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าของฝั่งจีนเนี่ยจะไปจบที่ตรงไหนซึ่งจีนเองก็เป็นประเทศสำคัญที่อาจจะกระทบเรื่องของ
125%
supply chain ทั่วโลกเช่นกันครับ
โอเคเข้าใจครับผมแต่ถ้าเราดูใน อาเซียนเนี่ยสิงคโปร์ก็ถือว่าน้อยสุดนะครับแค่ 10%
ใช่ครับ
ก็คือยังไงเขาก็ไม่ให้ใครต่ำกว่า 10% ทุกคนโดนเท่ากันหมด
ใช่ minimum นี่คือ 10% ทุกประเทศณปัจจุบันตอนนี้ก็ทุกคนโดน
โอเค
10% อยู่เพียงแต่ว่าเขามีการต่อรอง 90 วันไปในการที่จะขึ้นตัวส่วนที่เหลือนะครับก็ดูได้ว่าการเจรจาการค้าหรือดีลต่างๆที่สหรัฐอเมริกาเรียกว่า Great Deal เนี่ยจะมีผลออกมาอย่างไรครับ
ซึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นก่อนเดือนกรกฎาคมเนาะเราก็เห็นว่าทางรัฐมนตรีไทยก็กำลังเตรียมที่จะประชุมเรื่องนี้กับทางสหรัฐอเมริกาอยู่
ถูกต้องครับ ครับ
โอเคครับเราลองถอยกลับมาก่อนก่อนที่จะไปถึงเรื่องโอเคจะแก้ปัญหานี้ยังไงตอนนี้ครับเราเข้าใจแล้วว่าโอเคเราโดนขึ้นภาษี 36% แล้วถ้าเรามองในบริบทของความเป็นประเทศไทยอะครับ
ครับผม
เรานำเข้าส่งออกยังไงบ้างครับผมในปีที่ผ่านมา
ครับงั้นเราต้องมาดูก่อนนะตัวเลขจากทาง Trade Map และของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยบอกว่าไทยเนี่ยมีการส่งสินค้าในปีที่แล้วทั้งหมดเนี่ยราวๆประมาณ 300,000 ล้านเหรียญนะครับ
โอเค
ซึ่งประเทศเราส่งออกมากที่สุดเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาอยู่ที่
ครับ
8.3% หรือราวๆ 55,000 ล้านเหรียญนะครับรองลงมาคือประเทศจีนอยู่ที่
อืม
11.7% และญี่ปุ่นที่ 7.8% ตามลำดับนะครับ
โอเคครับ
แต่ในมองตรงกันทางตรงกันข้ามในสิ่งที่เรานำเข้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไทยอ่ะไม่ได้เป็นประเทศส่งออกสุทธิแล้วนะครับเราเป็นนำเข้าสุทธิปีที่แล้วเนี่ยเรามีการนำเข้าอยู่ประมาณ
อืม
310,000 ล้านเหรียญนะครับ
โอเค
ซึ่งประเทศที่เรานำเข้ามากที่สุดเนี่ยไม่ใช่สหรัฐอเมริกา
ครับ
สหรัฐอเมริกาเรานำเข้าเพียงแค่ประมาณ 20,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 6.4% ในขณะที่ฝั่งจีนเนี่ยเรามีการนำเข้าจากจีนเนี่ยถึง
อืม
26.2% นี่จะเป็นสิ่งทำให้เรามองว่าเราส่งออกสหรัฐอเมริกาเยอะแต่นำเข้าน้อยเขาเลยมองเพ่งเล็งว่าเราอ่ะเกินดุลการค้าจากเขาเยอะครับ
ถ้าดูจากตัวเลขอะครับเราก็เนาะเป็นคนส่งออกไปหาสหรัฐอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่เราก็นำเข้าจากสหรัฐจากกราฟก็จะเห็นว่าเป็นอันดับสี่
ถูกต้องครับ
แล้วเราก็เป็นประเทศที่ณปัจจุบันเรียกว่าประเทศขาดดุลก็ขาดดุลเนาะทั้งประเทศเรานำเข้า
ครับ
มากกว่าส่งออก
ครับ
อืมโอเค แล้วผมก็เลยเข้าใจว่าโอเคจากตัวเลขตัวนี้แหละเคยเป็นคำถามว่าเขาก็เห็นว่าเราอะส่งออกเขาเยอะมากแต่เรานำเข้าน้อยมากเขาอาจจะมีความคิดไหมว่าจริงๆแล้วเราอะกำลังเอาเปรียบเขาอยู่เราอาจจะยังแบบเอา สินค้าจากประเทศอื่นที่เขาเองก็มีเหมือนกันแต่เราเลือกข้างที่จะเอาจากประเทศบางประเทศเข้ามาเพราะเราอาจจะมี agreement something
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเราเอาเข้าเนื้อวัวแทนที่เราจะเอาเข้าจากอเมริกาเราก็ไปนำเข้าจากออสเตรเลียเพราะเรามี FTA กับออสเตรเลีย
ครับ
มันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เกี่ยวข้องไหมครับว่าเขาก็เลยมองมุมนี้
ครับจริงๆถ้าเราจะมองเรื่องการนำเข้าสินค้าจากอเมริกาเนี่ยเราต้องมองไป2ส่วนก่อน
อืม
ส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องอย่างที่ภาษีที่อาจารย์ พูดถึงเนี่ยอันนี้ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นการเจรจาภาษีระหว่างการนำเข้าจากพื้นที่ใกล้เคียงหรือการค้าร่วมกันนะครับ FTA ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเรื่องการนำเข้าสินค้าเข้ามาได้นะครับประเด็นที่2ที่เราต้องมองดูว่าเราอ่ะเป็น
โอเค ครับ อืม
supply chain ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมของอเมริกาหรือเปล่า ดังนั้นสินค้าที่เราผลิตโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่เป็นยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆแล้วเราเป็น
อืม ครับ
supply chain ของประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักตั้งแต่อดีตที่ผ่านมายาวนานมากนะครับดังนั้นการที่เราจะผลิตสินค้าเนี่ยเราอาจจะต้องมีการนำเข้าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจากฝั่งญี่ปุ่นเยอะกว่าดังนั้นทำให้การนำเข้าสินค้าจากอเมริกาในกลุ่มนี้อาจจะลดน้อยเพราะเราไม่ได้เป็น supply chain เราเป็นแค่ฐานผลิตและส่งออกไปให้ฝั่งอเมริกามากกว่าเช่นกันนะครับ
อืม โอเคเข้าใจ
ทีนี้พอเรากลับมาเป็นสินค้าอื่นๆเนี่ยที่ ในเรื่องของภาษีเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ FTA หรือเรื่องของที่เป็นเรื่องของการทำ supply chain เนี่ย
ครับ
เราอาจจะดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยภาษีการนำเข้าโดยทั่วไปอ่ะมันก็เท่ากันทุกประเทศนะครับ
โอเค
แต่ความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพของสินค้าอย่างเช่นสินค้าเกษตรบางครั้งเนี่ยเมื่อภูมิภาคแตกต่างกันคุณภาพสารอาหารอยู่ข้างในอาจจะแตกต่างกันเช่นกันดังนั้นความต้องการที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการเนี่ยก็ต้องมาดูสูตรว่าการ
อา
contain ข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการเลือกซอสที่แตกต่างกันอาจจะเลือกประเทศอื่นอย่างบราซิลมากกว่าอเมริกาก็ได้เช่นกันครับ
อืม อืมแล้วผมว่ามันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราก็ต้องระมัดระวังก็คือการที่เราจะนำเข้าอะไรมาก็ตามอะมันก็จะต้องไม่กระทบกับอุตสาหกรรมในประเทศอย่างในประเทศเราก็เป็นผู้ผลิตเราเป็นพูดว่าไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกเรามีการผลิตอาหารมีการทำหลายๆอย่างถ้าการที่เราจะนำเข้าอะไรเข้ามาก็ตามแล้วมันจะมาส่งผลต่อ
ใช่ครับ ครับ
ทรัพยากรหรือว่าธุรกิจของประเทศไทยเราก็จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้เพิ่มด้วยนะครับผมว่า
ครับถูกต้องครับเพราะว่าอุตสาหกรรมในประเทศเป็นสิ่งสำคัญถ้าอุตสาหกรรมในประเทศอยู่ไม่ได้ประชาชนก็จะไม่มีรายได้เพราะไม่มีรายได้ก็ไม่มีการจ่ายเกิดขึ้นอย่างนี้ครับเพราะเมื่อรายได้การจ่ายน้อยลง
อืม อืม อืม
การนำเข้าสินค้าที่อื่นก็ไม่มีเช่นกันดังนั้นมันเป็นเรียกว่าการถ้อยทีถ้อยอาศัยที่เราต้องปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศก่อน
โอเคแล้วก็ไปดูว่าอุตสาหกรรมไหนที่เราสามารถที่จะเจรจาเขาได้เนาะ
ครับ ครับ
โอเคตอนเนี้ยครับถ้าเราต้องการเจรจาเขาอะผมคิดว่าอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือในการที่เราส่งออกไปหาเขาอะเราส่งออกอะไรมากที่สุดและในปัจจุบันเวลาที่เรานำเข้าอะเรานำเข้าอะไรมามากที่สุดเราถึงจะสามารถมองได้ว่าแล้วเราจะเจรจาต่อรองกับเขายังไงงั้นผมขอเริ่มด้วยภาพการส่งออกก่อนแล้วกันว่าปัจจุบันอะเราส่งของไปอเมริกาอะครับเราส่งออกไปยังไงบ้างส่งออกอะไรเยอะที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
trend การเติบโตของมันเป็นยังไงครับพี่ไป
ครับก็ถ้ามาดูในส่วนการส่งออกก่อนเป็นราย
อืม
product หรือ category ที่เรามองกันนะครับข้อมูลจาก Trade Map หรือกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
อืม
เราค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยว่าอันดับหนึ่งที่เราส่งออกปัจจุบันเนี่ยก็คือกลุ่มสินค้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์
อืม
เราส่งออกอะไรบ้างเครื่องโทรสารแผงโซล่าหรือแม้กระทั่งพวกหม้อแปลงไฟฟ้าต่างๆที่เป็น
อืม
power electronic
ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เรามีการส่งออกไปที่อเมริการาวๆประมาณ 17,000 ล้านเหรียญ
อืม
นะครับถ้าเทียบกับปี 2016 สมัยที่ก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีครั้งแรกนั้น เราเติบโตขึ้นมาประมาณ 2.4 เท่า
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากเรามีการเป็น supply chain สินค้ากลุ่มนี้มากขึ้น
ครับผม
นะครับถามว่ากลุ่มต่อไปรองลงมาคืออะไรรองลงมาก็คือกลุ่มที่เป็นเครื่องจักรและเครื่องพิมพ์
อืม
แต่ในหมวดเครื่องจักรเครื่องพิมพ์เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือตัวฮาร์ดดิสก์
ครับ
ฮาร์ดดิสก์มีการส่งออกค่อนข้างเยอะที่สุดประมาณราวๆประมาณ 6,000 ล้านเหรียญนะครับถามว่าทำไมเราส่งออกฮาร์ดดิสก์เยอะในขณะที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นเราไม่ค่อยมี
อืม ครับ
เพราะว่าเราตอนนี้ปัจจุบันเราเป็นฐานการผลิตตัวฮาร์ดดิสก์แบบ traditional แห่งสุดท้ายของโลกนะครับ
อ๋อโอเค
ที่อื่นเขาเปลี่ยนเป็น SSD แล้วแต่ไทยยังมีผลิตฮาร์ดดิสก์เพื่อรองรับพวก Data Center อะไรต่างๆอันนี้เลยเป็นอานิสงส์ที่ทำให้เรามีการส่งออกตัวนี้เติบโตขึ้นจากปี 2016 ราวประมาณ 111% ครับ
โอเคครับผม
ในขณะที่สินค้าอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการส่งไปที่สหรัฐอเมริกาเติบโตขึ้นก็จริงแต่ขึ้นเกิดเติบโตตามบริบทที่เกิดขึ้นของภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ไม่ได้มีการตัวไหนที่มากเป็นพิเศษขณะที่เป็นสินค้าเกษตรของเราเองที่เราเป็นผู้
อืม
ฐานที่เราต้องการเป็นฟู้ดฮับเนี่ยเราก็มีการส่งออกเติบโตขึ้นเพียงแค่ 6% เท่านั้นนะครับ
อืมเพราะงั้นมันก็สามารถถ้าผมสรุปจากหน้านี้แบบเร็วๆเนาะเราก็สามารถสรุปได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราส่งออกเยอะๆอะก็คือสิ่งที่เราเป็นคนรับจ้างผลิตและส่งออกให้กับคนอื่นแต่สิ่งที่เราเป็นฐานผลิตของเราจริงๆอย่างที่เราบอกว่าเราต้องการจะเป็น
ถูกต้องครับ
Food Hub เป็น Kitchen of the World อะเอาจริงๆแล้วเราบริโภคกันในประเทศมากกว่าการส่งออกค่อนข้างเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับดังนั้นสินค้าเกษตรหรืออาหารส่วนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราผลิตเพื่อ
อืม
serve demand ในประเทศเป็นหลักและส่วนที่เหลือเราจึงส่งออกไปให้ที่อื่นครับ
ในประเทศมากกว่า โอเค แล้วถ้าขานำเข้ามากครับพี่ไปเรานำเข้าอะไรเยอะมากที่สุดจากอเมริกา
ครับถ้าในส่วนของการนำเข้าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าเรานำเข้าเยอะในบางกลุ่มเท่านั้นนะครับกลุ่มแรกที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยจากข้อมูลของ
อืม
Trade Map และกระทรวงพาณิชย์เช่นกันนะครับจะเห็นว่าเรามีการนำเข้าน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติจากทางอเมริกาเนี่ยราวๆประมาณ 5,000 ล้านเหรียญ
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เติบโตจากปี 2016 ที่เป็นฐานเนี่ยประมาณ
อืม
2 เท่า
อืม
ถามว่าทำไมเติบโตตรงนี้เยอะเพราะว่าหลังจากที่การที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยมีการค้นพบ
ครับ
shale oil
อ่า
ในประเทศทำให้เขากลายเป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบอันดับต้นๆของโลกดังนั้นต้นทุนที่ถูกลงเราก็มีการนำเข้าจากฝั่งอเมริกาเยอะขึ้นเช่นกัน
ก็คือชิปจากฝั่งอาหรับมาเป็นฝั่งอเมริกันแทนแต่ก็นำเข้า
ใช่ครับเพราะว่า demand ความต้องการพวกพลังงานในประเทศเราเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้การที่เรา
โอเค
secure source ในแหล่งเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
อืม
นะครับ
โอเคเข้าใจ
ต่อมาสิ่งที่เรานำเข้าเพิ่มขึ้นมากขึ้นก็เป็นกลุ่มเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรเนี่ยเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องอากาศยานพวกเครื่องบินอะไรต่างๆซึ่ง
อืม ครับ อืม
ผู้ผลิตรายหลักเนี่ยก็ยังเป็นฝั่งอเมริกาอยู่นะครับยิ่งการเดินทางการขนส่งเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นความต้องการเครื่องบินในประเทศก็เพิ่มขึ้นเช่นกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้การเพิ่มขึ้นของเครื่องจักรพวกเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็ถ้าเทียบจากปี
อืม ครับผม
2016 เนี่ยก็โตมาประมาณ 60%
อืม
นะครับในขณะที่สินค้าอื่นๆเนี่ยอย่างพวกอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตมากนักเป็นการเติบโตเพียงตามสภาวะของเศรษฐกิจที่เติบโตเท่านั้นเองครับ
โอเคครับ ผมคิดว่าอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพี่ไปจากที่พี่ไปพูดมาโอเคเรื่องการส่งออกเราส่งออกดีขึ้นเราส่งออกไปอเมริกาโตขึ้นเราเป็นฐานการผลิตให้กับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไอ้พวกนี้ส่งออกไปแต่
ครับ
พอผมมาดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมเล่าข้อมูลให้พี่ไปฟังบ้างแล้วกันเนาะพี่ไปพูดเยอะละโอเค
ครับผม ได้เชิญเลยครับ
ถ้าเกิดเรามาดูอะครับเราลองเอาการส่งออกของเราอะครับมาเทียบกับการผลิตในประเทศเราจะเห็นเนาะเราการส่งออกเรามันโตขึ้นเรื่อยๆมันก็อาจจะมีช่วง
อืม ครับ
drop ไปบ้างแต่มันก็ยังเติบโตอยู่
ครับ
แต่ว่าตัวเลขอะครับพี่ไปที่เป็นดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมอะครับหรือตัวเลขที่มันชี้ว่าอุตสาหกรรมในประเทศอะมันดีขึ้นหรือเปล่า มันอยู่ในเกณฑ์ติดลบติดกันมาตลอดเลยครับพี่ไปถ้าเรามอง3ปีย้อนหลัง
ครับผม อืมครับ
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ผมต้องตั้งคำถามว่าถ้าการส่งออกเราดีขึ้นแต่ทำไม การผลิตของเรามันถึงอุตสาหกรรมของเรามันถึงแย่ลง แล้วพอยิ่งเราเห็นข่าวทุกวันนี้เนาะบอกว่าโรงงานปิดตัวมากขึ้นคนตกงานมากขึ้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่าเออหรือว่าจริงๆแล้ว ไอการที่เราเป็นคนส่งออกเนี่ย เราไม่ได้มีการทำ value added ขนาดนั้นเราเป็นแค่สิ่งที่ทำกลางน้ำหรือปลายน้ำด้วยซ้ำสำหรับอุตสาหกรรมบางอย่างมีการนำของเข้ามาจากจีนมา packing repacking ใหม่และส่งออกจากไทยไปอเมริกาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาษีที่เกิดขึ้นจากทรัมป์รอบแรก
ครับ
หรือเปล่าหรือว่าโอเค เราแค่เป็นแค่ตัว reroute แต่ว่าจริงๆอย่างของหลายๆผลิตภัณฑ์เราอาจจะเป็นคนผลิตก็จริงแต่เราไม่ได้เป็นคนสร้างนวัตกรรมเพราะงั้นมันก็เลยมีแค่
ครับ ครับ
value ส่วนเสริมในประเทศเนาะซึ่งเราก็รู้ถ้าเราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเราก็จะรู้ว่าไอ้พวกอุตสาหกรรมพวกนี้มันสร้าง value แค่ 10% ให้กับในประเทศในขณะเดียวกันถ้าเป็นพวกสินค้าเกษตรอะไรมันก็ที่ว่าทำในประเทศเองมันก็ประมาณ 70-80% ที่เงินไหลเวียนในประเทศเนาะ
ครับ
มันก็จะทำให้ผมตั้งคำถามต่อว่าแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมีผลไหมถ้าเกิดเราลองเอาตัวเลขการดุลการค้านำเข้าส่งออกของจีนกับอเมริกามาเทียบกันมันก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าโอเคในฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับเราได้ดุลเขาขึ้นเรื่อยๆเนาะตั้งแต่สมัยที่ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีรอบแรกจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราได้ดุลอเมริกาอยู่ที่1ล้านล้านบาท
ครับ อืม อืม
แต่เราอ่ะขาดดุลจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันยิ่งถ้าดูจากกราฟเห็นได้ชัดเลยว่าตั้งแต่สมัยทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกอ่ะเราขาดดุลจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากแถวๆประมาณ5แสนล้านตอนนี้มาเป็น
ครับ
1.5 แสนล้าน1ล้านล้านที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันแทบจะบอกได้เลยว่าจริงๆไอ้ของอเมริกาให้เราส่งออกมากขึ้นคือเรานำเข้าจากจีนมากขึ้น
ครับ
ถูกไหมครับพี่ไป
ครับก็ถ้าในการที่เราจะพูดบริบทตรงนี้เราต้องมองย้อนไปในอดีตค่อนข้างยาวสักหน่อยหนึ่งเนื่องจากว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็น
อืม อืม
supply chain ของการผลิตสินค้าหลายๆอย่างนะครับรวมตั้งแต่ญี่ปุ่นถึงจีนนะครับในอดีตเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟที่พี่บอกมาสักครู่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเกินดุลจากอเมริกามาต่อเนื่องตลอดนะครับแต่ว่า
อ่า อ่า อืม
พอในช่วงหลังจากที่เราทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ย การเกิดสงคราม trade war ครั้งแรกเนี่ยทำให้จีนเนี่ยมีการโยกย้าย
อืม
supply chain จากประเทศจีนเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มอาเซียนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามมาเลเซียเป็นต้นนะครับทำให้การส่งออกสินค้าเนี่ยจากฝั่งเราเนี่ยไปอเมริกาเพิ่มขึ้นเช่นกันการเกินดุลของสินค้าไทยส่งอเมริกาเนี่ยมันก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับจนไปถึงประมาณ1ล้านล้านเหรียญตามที่เม็ดแจ้งเมื่อสักครู่
อืม ครับ ครับผม อืม
นะครับแต่ในขณะของฝั่งจีนเนี่ยจีนค่อยๆเปลี่ยน supply chain ในการนำเข้าโรงงานต่างๆตั้งในเมืองไทยมากขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเช่นกันนะครับยิ่งตอนหลังจากทรัมป์ค่อนข้างชัดเจนแล้วเรามีการเกินดุลอย่างชัดเจนต่อเนื่องนะครับแต่ว่าหลังจากช่วงโควิดปี
ครับ อืม ครับ
2020 เราจะเห็นได้ว่าการผลิตเนี่ยไม่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
อืม
demand ในประเทศจีนเนี่ยตกต่ำลงนะครับทำให้การผลิตในประเทศที่รัฐบาลเนี่ยพยายาม
ครับผม ผลักดัน
subsidy ตลอดผลักดันตลอดเนี่ยเกิดกลายเป็นภาวะเรียกว่า
อืม
over supply
โอเค
พอเกิด over supply เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือจีนจะเอาสินค้าไหลไปที่ไหนในเมื่อ demand ในประเทศไม่เกิดขึ้นดังนั้นเขาต้องส่งสินค้าเหล่านี้ส่งมาออกมาที่ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศอาเซียนหรือประเทศอื่นเรียกว่าเป็นการ dump สินค้ามากขึ้นนะครับ
โอเค
นั่นคือไทยรับสินค้าจากจีนมามากขึ้นทำให้เราขาดดุลมากขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยมันก็เป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยคนไทยเองก็บริโภคสินค้าที่ถูกลงจากเมืองจีนถูกไหมครับทำให้การนำเข้าก็มากขึ้น
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือการที่ใช้ไทยเนี่ยเป็นการ hub จาก จีนส่งมาที่ไทยทำการเอา hub ตรงนี้มีการ repack จากสินค้าล็อตใหญ่เป็นล็อตที่เล็กลง
อืม
ส่งออกไปทางฝั่งอเมริกาแทนหรือมีการ repacking เปลี่ยนสเปคนิดๆหน่อยๆหรือประกอบเพิ่มเติม
อืม
จากที่เราเป็น supply chain เนี่ยก็ส่งไปอเมริกาที่ฝั่งอเมริกาเพิ่มขึ้นเช่นกันอันนี้เลยเกิดการสิ่งที่เราเรียกว่าอาจจะเกิดการ
โอเค
rerouting
อืม
หรือการ repacking ไม่ใช่เป็นการแค่ manufacturing เท่านั้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ
โอเค โอเคครับเข้าใจมันก็จะอธิบายตัวเลขเนาะว่าเราขาดดุลจีนตั้ง 1.5 ล้านล้านแต่ว่าเราได้ดุลอเมริกาแค่1ล้านล้าน
ใช่ครับ
ไอ้อีกประมาณ5แสนล้านที่มันมามันก็อยู่ในประเทศเรานี่แหละแต่อาจจะส่งออกไปประเทศอื่นนิดๆหน่อยๆครับก็เข้าใจได้
ใช่ครับ ครับผม
โอเคครับพี่ไป คำถามต่อมาที่จะต้องถามที่ผมคิดว่าเราคนไทยอะครับจะต้องพิจารณาหรือว่าต้องดูว่าในการที่เราจะ move forward เป็น in the future เงี้ยและการที่จะทำให้อุตสาหกรรมของเราอะมันสามารถเติบโตได้อะการเป็นแค่ผู้ผลิตคงจะไม่พอแล้ว
ครับ ครับ
แต่เราจะทำอะไรเพิ่มดีพี่ไปที่จะทำให้เราอะสามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันได้
อืม ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับอมิต
อืม
สิ่งที่เราสนใจอย่างเนี้ยอมิตรู้จักตัวกราฟที่เรียกว่า smiling curve ไหมครับ
ที่เป็นยิ้มยิ้มใช่ไหม
ใช่ครับตัว smiling curve ของส่วนที่เป็นห่วงโซ่การผลิตเนี่ย
อ่า
มันจะถ้าเริ่มจากจุดซ้ายสุดก่อนเป็นจุดที่มี
ครับ
value added สูงที่สุดและเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตเราคือส่วนที่เรียกว่าเทคโนโลยีและการ R&D หรือการวิจัยนะครับ
โอเค
จุดนี้เป็นจุดที่จุดตั้งต้นการขายลิขสิทธิ์ต่างๆการเอาพวก know how ต่างๆเนี่ยไปขายต่อเพื่อ
อืม
กระบวนการผลิตเนี่ยตัวนี้เลยได้ value added สูงที่สุด
ครับผม
นะครับรองลงมาเป็นเรื่องของการสร้าง branding ให้คนรู้จักมากขึ้นการออกแบบและจุดต่ำสุดที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือการผลิต
โอเค อืม
นะครับ
ซึ่งก็คือประเทศไทยณปัจจุบันเนาะเราเป็นฐานผลิต
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราอยู่ในจุดต่ำสุดของ value added ของโอเค
ครับ ใช่แต่ถ้าเกิดเราดูถัดไปเนี่ย value added เพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่ลดลง
อืม โอเค
อันแรกคือการกระจายสินค้าคนทำ trading ซื้อมาขายไปก็ได้ value added เพิ่มขึ้นเพราะว่าต้นทุนเขาไม่ได้เพิ่ม
อืม
ต้นทุนอาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เท่ากับการของการผลิต
โอเค
ทำให้มูลค่าเพิ่มก็เกิดขึ้นถัดมาคือเรื่องของการทำการตลาด marketing และการขาย
ครับ
อันนี้ก็ได้ value added เพิ่มขึ้นไปอีกและส่วนสุดท้ายคือการทำเรื่องของการบริการ
อืม
หลังการขาย after sale หรือ CRM ตัวนี้ก็เป็นจุดที่ได้ value added สูงเช่นกัน
อืม
ซึ่งอยู่ปลายทางของตัว ห่วงโซ่การผลิตนะครับ
โอเค
ดังนั้นเมื่อเราดู position แล้วเนี่ยการที่ประเทศไทยยังอยู่ที่จุดเดิมเรื่องของการประกอบเนี่ย
ครับ
เราก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วครับว่าการรับจ้างประกอบเนี่ยมูลค่าอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 30-40%
อืม
ในขณะที่ถ้าเป็นสินค้าในประเทศอื่นๆกับภาคเกษตรอาจจะได้อยู่มากกว่านั้น 70-80% ถูกไหมครับ
อืม
แต่ว่าการทำยังไงให้ value เหล่านี้ ไม่หายไปนอกประเทศยังอยู่ในประเทศไทยนั่นหมายความว่าเราจะต้องขยับจากจุดตรงกลางไปที่ทางซ้ายขวาและขึ้นไปมากขึ้น
ก็คือ
นะครับ
จากคนหน้าบึ้งต้องยิ้มมากขึ้นนะครับ
เราต้องยิ้มมากขึ้นใช่ครับนั่นทำให้เรารู้สึกว่า
<chuckles> โอเค
เมื่อเรายิ้มมากขึ้นหมายว่าความสุขมากขึ้นนะครับคนไทยมีความสุขมากขึ้น
อืม อืม
สิ่งที่เราจะทำอันแรกก็คือ เราดูก่อนในฝั่งของทางขวาก่อน
ครับ
เรื่องของการขายการทำ marketing ต่างๆเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องมองตลาดเราไม่เพียงเป็นแค่ประเทศไทยละ
ครับ
เราต้องขยับสู่เรื่องของการที่เป็น regional มากขึ้น
อืม
การที่เป็น มองภาพรวมอาเซียนนะครับเราอาจจะเป็น
อืม
food hub ในการส่งออกสินค้าต่างๆด้านอาหารเป็น trade hub จุดกลางในการขายสินค้ามากขึ้นทำให้เกิดการ
อืม
distribution มากขึ้น marketing มากขึ้นอันนี้ก็ทำให้เราได้รับข้อมูลมีข้อมูลภาพของตลาดที่ใหญ่ขึ้นและเราก็มีเรียกว่า
โอเค
value added ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นกันนะครับ
โอเค
ในอีกขาหนึ่งก็คือฝั่งทางซ้ายที่เป็นเรื่องของการผลิตมากขึ้นคือเราต้องย้อนกลับให้เรามีความสามารถในการพัฒนาสินค้าแต่ต้นน้ำก็คือทำ
ครับ
R&D นะครับ
อืม
ตรงจุดนั้นถามว่าทำไมเราต้องไปจุดนั้น ในช่วงที่ผ่านมาอมิตคงได้ทราบข่าวเรื่องที่เป็นเรื่องของ Tech War ถูกไหมครับ
อาครับผมไทยกับเอ๊ยไม่ใช่อเมริกากับจีนเนาะ Tech War
ใช่ที่มีการข้ามส่งออกชิปต่างๆทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีเกิดขึ้น
ครับผม อืม อือฮึ
ทำให้ เราที่เป็นผู้รับจ้างผลิตตรงกลางเนี่ย
ครับ
อาจจะเกิดความสับสนว่าเราควรจะอยู่ฝั่งไหน
อืมโอเค
ในเมื่อแต่บางครั้งเนี่ยการที่เราจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งก็คงเป็นสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมครับ
ถูกต้อง
แล้วงั้นการที่ทำได้เราต้องมีการ independent ตัวเองในการ
อืม
สร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี ขยับตัวเองเป็นคนผลิตตั้งแต่ต้นน้ำหรือ
อืม
original design มากขึ้น
อืม
อันนี้ก็จะสร้างความแข็งแกร่งในของเรื่องของเทคโนโลยีและ supply chain ให้กับประเทศไทยด้วยครับ
อืมเรื่องนี้ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะครับว่าถ้าเราในโลกทุกวันเนี้ยที่มีความไม่แน่นอนมีการทำภูมิรัฐศาสตร์เกิดขึ้นมีการขัดแย้งกันระหว่างประเทศการที่เราเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางที่ทำมาให้ทุกคนเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เรายังไม่มี
ครับ
position ที่แข็งแรง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สามารถเพิ่มให้เราได้ก็คือการที่เราสามารถที่จะเป็นผู้ที่พัฒนาหรือทำบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวเองมันก็จะทำให้เรามี value added มากขึ้นเนาะถ้าตามหลักของ
ใช่ครับ
Smile Curve นี้
ครับผม
ได้ครับผมก็ผมคิดว่าวันเนี้ยครับเราก็ค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนหลายๆภาพแล้วว่าโอเคอเมริกาขึ้นภาษีไทยเพราะอะไรไม่โดยแค่เราโดยกันทั่วโลก
ครับผม
เราได้ดุลการค้าขาดดุลเป็นยังไงบ้าง
ครับ
และเราคงคิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงและผมก็ได้มีการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าแล้วเราจะทำยังไงกับการที่เราจะ ปรับปัญหานี้เพื่อรัฐบาลจะต้องทำยังไงต่อที่จะทำให้มองได้
อืม
ผมก็มองว่าโอเคในแง่ของความเป็น short term อะครับผม ที่ว่าอย่างแรกเลยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องไปเจรจากับอเมริกาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ชัดเจนแน่นอนว่า เราต้องไปเจรจาเขาเพื่อที่จะหาวิธีที่จะทำให้เรายังส่งออกกับเขาได้ไปในวิธีที่ดีที่สุด
ครับ
โดยที่ไม่โดนภาษีเยอะถึง 36% และในขณะเดียวกันเราก็คงต้องแลกการนำเข้าบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแต่ก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราเอาเข้ามานั้นจะไม่ทำให้อุตสาหกรรมในประเทศพัง
ครับ
แต่จะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศมากกว่า
ครับ
อันนี้ก็คงเป็นจุดที่รัฐบาลก็คงทำการบ้านกันอยู่
ครับผม
ครับผมอย่างต่อมาก็คือถ้าสมมุติเราเจรจาด้วยตัวคนเดียวมันอาจจะมี power ไม่มากพอ
ครับ
แต่ถ้าเราสามารถที่จะรวมทั้งอาเซียนเข้าด้วยกันแล้วไปเจรจา as อาเซียนได้ผมว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่น่าติดตาม
ครับ
ก็คงต้องดูว่ารัฐบาลทำงานคู่กับประเทศต่างๆในอาเซียนยังไง
ครับซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจมากถ้าเราไปกลับไปย้อนดูเรื่องของการดุลการค้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยถ้าเรานับเฉพาะกลุ่มที่เป็นอาเซียน
อืม อ่า อืม
มูลค่าการที่อาเซียนเกินดุลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเทียบเท่ากับยุโรปเลยนะครับ
อืมโอเค
นั่นหมายความว่า อเมริกาเนี่ยควรจะเรื่องเดียวกับจีน
อ่า
ยุโรปและอาเซียนนั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถรวมกลุ่มของอาเซียนได้ในการเจรจาเนี่ยก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อรองเช่นกันครับ
ครับผมนั่นก็คือในแง่ของ short term เนาะเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนแต่ในแง่ของ
ครับ
long term ครับก็คงต้องกลับมาที่ smiling curve ที่พี่ไปพูดถึงเมื่อกี้ว่าถ้าเรายังเป็นประเทศที่เราเน้นแค่การผลิตแล้วไม่ได้มีการสร้าง
ครับผม
value added อะเราก็อาจจะมีอำนาจต่อรองหรือว่าไม่มีการเพิ่มมูลค่าให้กับของของเราแต่ถ้าวันนี้เราสามารถจะเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการขยับตัวเองมาเป็นคนต้นน้ำมากขึ้นโดยการทำ R&D
ครับ
หรือว่าขยับตัวเองด้วยการสร้างแบรนด์ให้สินค้าแบรนด์ไทยเป็นแบรนด์ระดับโลกได้ทำ global brand ขึ้นมา
ครับ
by Thailand รวมไปถึงฝั่งขวาที่ว่าเรามีการทำ customer relation management ที่ดี
ครับ
ผมคิดว่าส่วนนี้ครับจะทำให้เราอะ sustain ใน long term
ครับ
ถ้าทำให้เราสามารถที่จะถ้าอนาคตเกิด trade war ขึ้นเกิดสงครามขึ้นอะไรก็ตามว่าไปไทยก็ยังจะมี position ที่แข็งแรงมากกว่าการเป็นแค่ผู้ผลิตและอยู่ตรงกลางที่ต้องเลือกข้าง
ครับ
ถูกต้องไหมครับพี่ไป
ถูกต้องแล้วครับอันนี้เป็นความการสรุปที่ดีมากเลยครับอมิต
ครับผมก็สำหรับประเด็นวันนี้นะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมทุกคนก็คงได้ข้อมูลแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงโดนอเมริกาขึ้นภาษี แล้วเรากำลังจะหาวิธีแก้ปัญหายังไง ซึ่งณวันที่เราอัดนะครับมันอยู่ณเดือนเมษายนมันก็ยังมีหลายๆประเด็นที่ยังไม่เคลียร์ซึ่งหวังว่าเดี๋ยวพอถึงวันที่จะเจรจากันจริงมีภาษีจริงช่วงกรกฎาคมเราได้กลับมาคุยกันอีกนะครับพี่ไป
ใช่ครับเดี๋ยวเราได้ข้อมูลมาปุ๊บเราจะมาคุยกันแล้วก็ได้สื่อสารให้กับทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมและสำหรับใครที่ชอบรายการแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ช่อง We are CP นะครับกดติดตามแล้วก็สำหรับโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ